ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กับเกม Roblox อยู่กับ map Bladeball นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่จะมาสอนปลดล็อกหรือว่า unlock ดาบตัวใหม่หรือว่า season pass ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนถามมานะครับเนาะว่า unlock ยังไงนะครับเนาะพี่จะมาสอน unlock แบบสายฟรีด้วยนะครับใครที่แบบว่าเป็นสายฟรีต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่จะมานะครับเนาะบอกเลยนะครับเนาะว่าเปิดยังไงนะครับรับยังไงแบบสายฟรีนะครับเนาะถ้าเราไม่มีเงินเติมนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับและพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับทุกคนก็คืออันนี้นะครับเนาะเป็นคลิป อี พี พิเศษเลยนะครับก็ถือว่าพี่ลงไปหลายคลิปนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเกี่ยวกับเกม Bladeball นะครับเนาะและวันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็น อี พี พิเศษอีกหนึ่ง อี พี รับกันนะครับที่แบบว่าพี่จะมา สอนนะครับเนาะรับของฟรีและพี่จะมานะครับเนาะสุ่มไก่ตันหนึ่งบาท วี เอส สุ่มไก่ตันโมจิตื่นห้าบาท วี เอส สุ่มไก่ตันเผาวีสี่สิบบาทแบบไหนจะคุ้มกว่ากัน สุ่มแบบที่หนึ่งเลยเกลือนะครับทุกคนโอ้โหมาสุ่มแบบห้าบาทสุ่มเลยนะครับเนาะได้เกลืออีกแล้วนะครับมาสุ่มแบบสิบบาทดีกว่านะครับได้แล้วนะครับก็คือเข้าเกมมีเผา วี สี่ จริงๆด้วยนะครับอันนี้คุ้มสุดละครั้งละสิบบาทเองร้านดีซี่นะครับเนาะร้านคนดังจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยมีไก่ตันทุกแบบทุกราคารับฟาร์มทุกอย่างในเกมทำเผ่า วี สี่ ทำดาบหมัดต่างๆและมีกด game pass สุดคุ้มเติม Robux มีรับประกันใครสนใจกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลยนะครับทุกคนบอกจุดลับด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโทเค็นฟักทองนะครับที่แบบว่าหลายๆคนยังเล่นไม่เป็นตอนนี้นะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่า อี พี นี้นะครับจะมีการแจก Robux ฟรีนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับดูคลิปนี้จบกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะและอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อตัวเองด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ชื่อในเกมนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคอมเมนต์ชื่อตัวเองไม่ว่าจะเป็นชื่อเฟซหรือว่าให้พี่ติดต่อหาได้หนึ่งช่องทางนะครับเนาะพี่จะทักหาและแจก Robux ให้ถ้าคอมเมนต์ไหนโดนใจนะครับพี่จะแจกให้ประมาณห้าร้อย Robux นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเข้ามาดูคลิปพี่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะมาเรามาเริ่มเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับก็คือตอนนี้นะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะว่ามีทางด้านของกิจกรรมฮาโลวีนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมฮาโลวีนตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักดีนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเริ่มเล่นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับเนาะภารกิจรายวันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าหนึ่งวันเราสามารถทำภารกิจรายวันได้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของให้วินหนึ่งครั้งนะครับเนาะสังหารศัตรูให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เล่น Bladeball ให้ครบเวลาอะไรประมาณนี้นะครับก็ง่ายทีเดียวนะครับเพื่อสะสมนะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะมีเลเวลให้เรานะครับจนถึงเลเวลสี่สิบเลยนะครับเราก็จะได้ในส่วนของโทเค็นฟักทองนะครับเนาะที่แบบว่าได้โคตรเยอะนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่า อย่าพลาดละกันนะครับเนาะในส่วนของจุดนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับเนาะก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งเลยนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้ในส่วนของจุดนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ของฟรีก็มีนะครับเนาะก็อยู่ด้านบนนะครับ และวันนี้พี่จะมาสอนนะครับเนาะก็คือ unlock นะครับเนาะในส่วนของดาบ season pass นะครับเนาะแบบสายฟรีนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าหลายคนอยากได้นะครับเนาะในส่วนของดาบ season pass นะครับเนาะอยากรู้นะครับว่ารับยังไงรับประมาณไหนนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าดาบ season pass นะครับเนาะหลายๆคนก็อยากได้นะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าเราอยากได้นะครับเนาะก็ไม่มีวิธีอื่นอยู่แล้วนะครับเนาะก็คือไม่ใช่วิธีการทำบั๊กแน่นอนนะครับก็คือต้องเสีย เจ็ดร้อย นะครับเนาะหรือว่า แปดร้อย Robux นะครับเพื่อรับดาบตัวนี้นะครับและเราปลดไปแล้วนะครับเนาะก็คือไม่ใช่ว่าเราจะได้เลยนะครับก็ต้องได้มีการทำภารกิจเหมือนกันนะครับและวันนี้นะครับพี่จะมาปลดล็อกแบบสายฟรีนะครับถ้าคนไหนไม่มีตังเติมนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะไม่มีตังเติม Robux ไม่มีตังนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาปลด Robux นะครับหรือว่าไม่มี Robux สักแดงเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทางออกสำหรับสายฟรีมาถึงแล้วนะครับเนาะเพราะว่าพี่จะแจกใต้คลิปนี้นะครับเนาะสองคนนะครับเนาะหรือว่าสอง ไอ ดี นะครับเพื่อปลดล็อกให้ตรงนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกให้ละกันนะครับแต่มีข้อแม้อยู่ที่ว่าถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไป พี่จะแจกเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าอยากได้ดาบตัวนี้นะครับเนาะก็ให้แบบฟรีๆละกันนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกแบบสายฟรีเลยละกันนะครับเนาะก็สามารถฟาร์มได้จากช่องพี่นะครับเนาะก็คือการฟาร์มทำยังไงบ้างหลายคนทำมาแน่นอนนะครับเนาะถามมาแน่นอนไม่ใช่ทำมานะครับก็คือหลายคนถามมานะครับเนาะต้องทำยังไงก็คือกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเนาะ ลง Facebook ตัวเองนะครับและแชร์เข้าไปในกลุ่มนะครับเนาะ Roblox ที่มี map นะครับเนาะต่างๆนะครับเนาะหรือว่ากลุ่ม Roblox อะไรก็ได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแชร์คลิปพี่ไปได้เลยนะครับเนาะและคลิปนี้ถึง ห้าพัน คนดูเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มคอมเมนต์แจกคลิปนี้นะครับเนาะต้องคอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าไม่คอมเมนต์นะครับเนาะก็ถือว่าจะไม่มีสิทธิ์นะครับเพราะว่าพี่จะสุ่มคอมเมนต์จากคลิปนี้คอมเมนต์เดียวเท่านั้นนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าอยากได้ต้องคอมเมนต์นะครับนอนใต้คอมเมนต์คลิปนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าพี่จะสุ่มจากคอมเมนต์หรือว่าสุ่มจากคลิปนี้เท่านั้นนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วคอมเมนต์ได้เลยนะครับและวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมารีวิวกิจกรรมด้วยนะครับหลายคนอยากรู้นะครับเนาะว่ากิจกรรมของฟรีสามารถรับได้จากจุดไหนบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับเป็นกิจกรรมล็อกอินจากจุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมล็อกอินแต่ละวันนะครับเพื่อรับของฟรีนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเราสามารถล็อกอินได้แต่ละวันเลยนะครับเนาะก็สามารถรับได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกิจกรรมฮาโลวีนหรือว่ากิจกรรมปฏิทินด้านบนนะครับเนาะเพื่อรับดาบนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่ก็มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็ถือว่าเอาโค้ดตัวนี้ไปใส่ละกันนะครับก็เป็นโค้ดดาบนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นโค้ดเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ละกันนะครับถ้าคนไหนยังไม่ได้ใส่นะครับก็ รีบเอาไปใส่หน่อยละกันนะครับก่อนที่จะหมดอายุนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็พิมพ์คำว่าโค้ดฮาโลวีนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะคนไหนพิมพ์ไม่เป็นก็พิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับเนาะก็ H นะครับเนาะแล้วก็ A L L O W E E N นะครับเนาะก็อ่านคำว่าฮาโลวีนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถนะครับเนาะไปพิมพ์ใช้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ไปใช้ได้เลยนะครับรับประกันว่าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ตามนี้ละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็เป็นการแจกโค้ดให้แบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็แจกของให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะแนะนำละกันนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของโค้ดฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นโค้ดดาบนะครับที่แบบว่าไม่มีขายนะครับเนาะและไม่สามารถซื้อได้นะครับเพราะว่าเป็นโค้ดกิจกรรมนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดกิจกรรมนะครับเนาะไม่สามารถซื้อได้นะครับเนาะนอกจากว่าเราจะหาโค้ดมาใส่จนได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะโค้ดนี้จะอยู่กับเราอีกหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับเนาะจะไม่ได้อยู่กับเราถาวรนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะแต่ดาบจะอยู่กับเราถาวรนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นโค้ดที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่มีตังค์เติมและอยากได้ดาบเท่ๆอยากได้ดาบฟรีๆนะครับเนาะก็แนะนำละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้นะครับเนาะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้นะครับเนาะก็ถือว่าหาทางออกให้สำหรับสายฟรีละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีขอมาเยอะมากนะครับเนาะว่าอยากได้นะครับวันนี้พี่ก็หามาให้แล้วนะครับเนาะว่าต้องทำยังไงต้องทำแบบไหนนะครับถึงจะได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็ทำแบบนี้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจุดนี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้นะครับเนาะก็บอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดก็มีนะครับเนาะสามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะพี่ลืมบอกไปเลยนะครับว่าโค้ดสามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะก็คนที่ไม่เคยใส่นะครับหรือว่าเพิ่งสร้าง ไอ ดี ใหม่ใส่ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ยังเหลือนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าเรื่องการแจก Robux นะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะคอมเมนต์ไหนโดนใจรับ Robux ไปได้เลยนะครับและต้องมีนะครับเนาะก็คือคนดูคลิปนี้นะครับเนาะ ห้าพัน คนดูขึ้นไปด้วยนะครับพี่ถึงจะแจกให้นะครับก็จะประมาณเลยนะครับเนาะหลายๆคนก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะว่าราคา Robux ก็ไม่ได้ถูกๆนะครับเนาะถ้าพี่จะมาแจกเล่นก็ไม่ใช่นะครับก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าแลกกับทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยละกันนะครับเนาะขอแค่นี้ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะไม่ต้องเสียตังค์ให้พี่นะครับเนาะทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็มีสิทธิ์กันทุกคนแล้วนะครับก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็เอาเป็นว่า เราจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะเอาเป็นว่าตอนเย็นมีเซอร์ไพรส์อีกคลิปหนึ่งละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าตอนเย็นนะครับเนาะใครที่แบบว่าเป็นสาย Roblox นะครับหรือว่า Blox Fruits นะครับเนาะก็เตรียมตัวละกันนะครับเพราะว่าพี่มีแจกครั้งใหญ่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เกริ่นล่วงหน้าไว้ก่อนเลยละกันนะครับกลัวที่แบบว่าเข้ามาไม่ทันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วอยากกดไลค์กดแชร์ก็กดได้เลยนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะและไว้เจอกันใหม่ตอนเย็นแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย